พิธีปิดการแข่งขันในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ชาวโซเชียลเขมรกลับมาปากแจ๋วปากดีกันอีกครั้ง หลังจากที่หงอยเหงาซึมเศร้าในระหว่างการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก เพราะไม่มีเหรียญรางวัลใดๆติดไม้ติดมือกลับบ้าน จนกระทั่งพิธีปิดการแข่งขัน ฝรั่งเศสเจ้าภาพให้แสงเขมร จนทำให้ชาวโซเชียลเขมรกลับมาคึกคักคึกครื้น คุยโม้โอ้อวดกันต่อ บางคนถึงขนาดถามหาศิลปินชื่อดังของไทย ว่าไปอยู่ที่ไหนกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหว ยังคงอยู่กับมหกรรมกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งจบลงไป สรุปผลงานของนักกีฬาที่เป็นเจ้าเหรียญทองโอลิมปิกครั้งนี้ คือสหรัฐอเมริกานะครับ ได้ สี่สิบ เหรียญทอง สี่สิบสี่ เหรียญเงิน และ สี่สิบสอง เหรียญทองแดง รวม หนึ่งร้อยยี่สิบหก เหรียญรางวัล และจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันโอลิมปิกครั้งต่อไปด้วยนะครับ อันดับที่สอง จีน สี่สิบ เหรียญทองเท่ากับสหรัฐอเมริกา ยี่สิบเจ็ด เหรียญเงิน และ ยี่สิบสี่ เหรียญทองแดง รวม เก้าสิบเอ็ด เหรียญรางวัล อันดับที่สาม ญี่ปุ่น ยี่สิบ เหรียญทอง อันดับที่สี่ ออสเตรเลีย สิบแปด เหรียญทอง และอันดับที่ห้า ฝรั่งเศสเจ้าภาพ สิบหก เหรียญทอง นี่เป็นผลงาน ห้า อันดับแรกของนักกีฬาชาติต่างๆในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ สำหรับภูมิภาคอาเซียนของเราได้เหรียญรางวัลจากกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รวมทั้งสิ้น สิบหก เหรียญ จากชาติสมาชิก ห้า ชาติ ฟิลิปปินส์เป็นชาติที่ทำผลงานที่ดีที่สุดของอาเซียน คว้ามาได้ สอง เหรียญทองและ สอง เหรียญทองแดง รวม สี่ เหรียญรางวัล อันดับที่สอง อินโดนีเซีย สอง เหรียญทองและ หนึ่ง เหรียญทองแดง รวม สาม เหรียญรางวัล อันดับที่สาม ประเทศไทย หนึ่ง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน และ สอง เหรียญทองแดง รวม หก เหรียญรางวัล อันดับที่สี่ มาเลเซีย สอง เหรียญทองแดง และอันดับที่ห้า สิงคโปร์ หนึ่ง เหรียญทองแดง ส่วนประเทศอื่นๆที่เหลือของอาเซียน เวียดนาม เมียนมา เขมร สปป.ลาว บรูไน และติมอร์เลสเต ไม่ได้รับเหรียญรางวัลใดๆในรายการนี้ ทำให้ชาวโซเชียลของชาติสมาชิกที่ไม่ได้รับเหรียญรางวัลในรายการนี้ดูเหมือนจะหงอยเหงาเศร้าซึม จนกระทั่งมาถึงพิธีปิดการแข่งขัน Facebook Fanpage อาเซียน Southeast Asia Story โพสต์ภาพศิลปินเขมรที่ชื่อวันดา ขึ้นร้องเพลงร่วมอยู่ในพิธีปิดการแข่งขันโอลิมปิก ทำให้ชาวโซเชียลเขมรกลับมาคึกคักคลึกครื้นอีกครั้ง คอมเมนต์โอ้อวดปากแจ๋วปากดี และมีชาวเขมรบางคนถามหานักร้องที่มีชื่อเสียงระดับโลกชาวไทยลิซ่าว่าอยู่ที่ไหน ไปรับฟังมุมมองความคิดเห็นของชาวอาเซียน ว่าจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นความคิดเห็นของชาวเขมร และคนไทยเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับในประเด็นที่พาดพิง ที่มาเกี่ยวข้องกับคนไทยและประเทศไทย มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกของชาวเขมรเขาบอกไว้ว่า วันดานักร้องกัมพูชาคนนี้เป็นคนเก่งทำเพลงดีร้องเพลงดีแบบเพชรในตมของเขมรเลย rare item หายากชื่นชมจากใจ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับจากชาวไทยว่านักร้องคนนี้ร่วมเคลมวัฒนธรรมไทยเป็นศิลปินยังไม่รู้เลย ว่าการเคลมผลงานคนอื่นมันน่าอาย และการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญามันผิดกฎหมาย ตอนที่เขมรจะเคลมสงกรานต์นักร้องคนนี้แต่งเพลงสงกรานต์เขมรมา support ทันทีเสลอชาวเขมรคนต่อไปมาแสดงความคิดเห็นว่า เราได้รับเรือที่ดีในพิธีเปิด นักร้องคนหนึ่งของเราไปยืนอยู่บนเวที นานาชาติ พวกสยามดินแดนแห่งการโกหกจะไม่ค่อยชอบสิ่งนี้ ความคิดเห็นปากแจ๋วแบบนี้นะครับทำให้มีคอมเมนต์ตอบกลับจากชาวไทยเราหลายคอมเมนต์เลยนะครับ อย่างเช่น คอมเมนต์แรกตอบกลับว่า ความคิดคับแคบ ดูถูกน้ำใจคน ทัศนคติน่ารังเกียจ อย่าคิดว่าคนอื่นจะเหมือนตัวเอง คอมเมนต์ตอบกลับต่อไปเขามาตั้งคำถามว่า แล้วคุณเป็นอะไรทำไมต้องพิมพ์ถึงประเทศไทย และอีกคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรเพิ่มเติมว่า เพียงแค่นำเสนออาณานิคมจากฝรั่งเศส ควรอิจฉาอะไร มุมมองต่อไปเป็นของชาวบรูไนนะครับ ซึ่งนานๆครั้ง เราจะได้เห็นความคิดเห็นจากชาวบรูไนนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า สิ่งนี้สามารถพิจารณาได้ว่าเหมือนกัมพูชาได้รับเหรียญทองเลย ความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ เข้ามาตั้งคำถามว่าเขามีเชื้อสายฝรั่งเศสหรือมีคอมเมนต์ตอบกลับจากชาวไทยว่ากัมพูชาในอดีตเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ยาวนานถึง เก้าสิบเอ็ด ปี มุมมองต่อไปเป็นของคนลาวนะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เขาร้องเพลงเขมรหรือแปลกใจแต่นั่นเป็นความภาคภูมิใจของอาเซียน ชาวเขมรคอมเมนต์ตอบกลับ พร้อมกับบอกชื่อเพลงที่นักร้องเขมรร้องร่วมในพิธีปิดโอลิมปิกไว้ว่า ใช่ชื่อเพลงคือ Time to Rise ชาวเขมรคนถัดไปแสดงความคิดเห็นว่าทำไมหัวเราะเขาล่ะ ฉันไม่รู้จักเขา แต่ถ้าเขาได้รับเชิญ มันเป็นข้อเสนอที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่หรือ มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า ใช่มันยุติธรรม คนไทยมองข้ามคนเขมร พฤติกรรมของคนไทยน่ารังเกียจ ไม่เพียงแค่มองข้ามเรา เพื่อนบ้านลาว และพม่าอีก เพียงดูคอมเมนต์จากส่วนต่างๆ และมีคอมเมนต์ตอบกลับจากชาวฟิลิปปินส์ว่า เศร้ามากที่อ่านคอมเมนต์เหล่านั้น พวกเราควรแพร่กระจายความรัก และมีอีกคอมเมนต์ของคนไทยตอบกลับชาวเขมรว่า คนที่ไม่สำนึกบุญคุณชอบขโมยความคิดขโมยผลงานของคนอื่น และบอกตัวเองคือต้นฉบับ มีแกะสลักอยู่บนกำแพงหินมานับพันปี ประเทศที่มีคนแบบนี้ไม่เจริญก้าวหน้าหรอก ชาวมาเลคนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า สปอนเซอร์ทั้งหมดโดยคาสิโนจีนในสีหนุวิล ชาวเขมรเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับชาวมาเลด้วยประโยคสั้นๆว่าคุณไม่ฉลาด ชาวเขมรคนต่อไปเข้ามาตั้งคำถามว่าลิซ่าอยู่ที่ไหน มีคอมเมนต์ตอบกลับจากคนไทยว่า ศิลปินเขมรขึ้นร้องเพลงเพราะพวกเขาเคยเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสไม่ใช่หรือ ชาวเขมรคนเดิมตอบกลับคนไทยว่า เรื่องในอดีตแต่ปัจจุบันกัมพูชาภูมิใจที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศ จากความคิดเห็นของชาวเขมรที่มาตั้งคำถามว่าลิซ่าอยู่ที่ไหน มีคอมเมนต์ตอบกลับจากชาวไทยอีกหลายคอมเมนต์เลยนะครับอย่างเช่นเพียงได้โควต้าไปร้องฟรีเหมือนกับที่ได้โควต้านักกีฬาที่ไร้ประโยชน์อาณานิคมฝรั่งเศสอีกคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรว่ากล้าเทียบลิซ่าแค่ศิลปินในประเทศไทยก็เหนือกว่าวันดาแล้ว และอีกคอมเมนต์ตอบกลับว่าแหมขิงเลยนะไหนเคยบอกไว้ก่อนหน้าว่าลิซ่าเป็นคนเขมรไงมีเรื่องขิงกันยันลูกบวชแล้วคอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะร้องเพลงที่นั่นได้รัฐบาลต้องกู้หนี้จีนชาวมาเลคนต่อไปแสดงความคิดเห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนมุมมองต่อไปเป็นของชาวเขมรนะครับกล่าวว่าด้วยความเขลาเห็นเขาเพียงแค่ปลายจมูกฝรั่งเศสใช้เขาในฐานะสัญลักษณ์ของอดีตอาณานิคมความคิดเห็นถัดไปบอกว่าความภูมิใจจากชาวกัมพูชารักนับถือจากสหรัฐอเมริกาสำหรับความคิดเห็นนี้นะครับน่าจะเป็นชาวเขมรที่ไปอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาต่อไปเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเป็นของคนไทยเราเขาได้แสดงความคิดเห็นโดยพูดถึงพฤติกรรมของนักร้องชาวเขมรคนนี้ไว้ว่าคนนี้ร่วมเคลมวัฒนธรรมไทยเป็นศิลปินยังไม่รู้เลยว่าการเคลมผลงานคนอื่นมันน่าอายตอนที่เขมรเคลมสงกรานต์ศิลปินคนนี้แต่งเพลงสงกรานต์เขมรมาสนับสนุนทันทีครับนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่พูดถึงนักร้องเขมรที่ไปร่วมร้องเพลงในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่เพิ่งปิดฉากลงไปถึงแม้นักกีฬาเขมรที่เข้าร่วมการแข่งขันจะไม่ได้เหรียญรางวัลอะไรกลับบ้านก็ตามแต่ชาวเขมรกลับมาคึกคักคุยโม้โอ้อวดถึงความยิ่งใหญ่ของนักร้องเขมรเพราะไม่สามารถคุยโม้เรื่องกีฬาได้ความอวดเบ่งถึงขนาดที่ถามหาลิซ่าซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียงระดับโลกก็เรียกได้ว่าเป็นความมั่นหน้ามั่นโหนกเป็นความปากดีปากแจ๋วของชาวโซเชียลเขมรเขานะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับมีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศบางความคิดเห็นอาจจะสื่อความหมายได้คลาดเคลื่อนไปก็ต้องกราบขออภัยและสำหรับคอมเมนต์ที่มีคำพูดไม่สุภาพหรือใช้ถ้อยคำที่รุนแรงต้องมีการปรับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับการนำเสนอนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ